เออว่าเรายังรู้จักคนไม่ไม่ครบทุกคน เอ้ยนี่เด็กกับเพนนี นี่
Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้านี่ผิดกับ character มากเลยนะ <laughs> เธอเป็น farmer คนใหม่งั้นเหรอ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ ก่อนเธอ ได้ไม่นานเหรอ นี่บ้านเหรอ นี่บ้านอะไร เอลลอสอ่ะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะอ๋อคลิกดูไม่ได้ด้วย เอาไปฮะ คือหน้าเขาผิดกับ character มากอะหน้าเขาสาวไปเลยเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอะ โอเค สำลงสำรวจพื้นที่ก่อนนะฮะ สำรวจไม่ได้นี่แต่ว่าขยะเนี่ยสำรวจจะเยอะ ไม่เจออะไรเลย นี่ มีหนังสือสองอัน อืม รู้จักไปก่อน สถานที่แล้วค่อยมา มาดูนะฮะ รู้จักคนไว้ก่อน วาย เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เมื่อกี้มีปัญหาขัดข้องนิดหน่อยเหมือนมีตัวอะไรบินผ่านหน้าแล้วก็มาเกาะนะฮะ หลอน มันจะไม่บอกว่าตัวอะไรฮะ <laughs> อ้าวอันนี้คุยแล้วเหรอ นี่มันจะคุย นี่ อ่า อ่า โอเคสองรอบพอ ร้านนี้รู้สึกเป็นร้านตีเหล็กว่าพวกทำอาวุธในเกม เอ็ม เอ็ม โอ อะไรเงี้ย มีใครอีกไหม มีใครอีกไหมที่เรารู้จักนะ พนักงาน พนักงานทำยืนง่วงๆอยู่ฮะ นี่ใครเนี่ย <gasps> ป้าแพม ป้าแพม ป้าแพมหน้าเธอเถื่อนมาก อันนี้คุย คุยได้ไหมเนี่ย คุยไม่ได้ ไม่รู้มือจับ คุยไม่ได้ คุยไม่ได้อะ เฮ้ย แซมเหรอ แซมทำงานพิเศษเหรอ ไม่ไม่สนเลย แซมกำลังกวาดพื้น อันนี้ใครเนี่ย ไม่มีใครว่างเลยเหรอ พนักงาน พนักงานนี่เกือบยืนง่วงๆเหมือนไม่สนโลกอะไรเลย แต่ตั้งใจทำงานมาก เหมือนได้ยินเสียงตุ๊กแก อย่าไปสนนะฮะ อาบิเกล เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ ฉันน่ะแข็งแกร่งแล้วจะบอกให้ ที่นี่เข้าไว้ได้หรือไม่ ล็อก มันล็อก ฟุบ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 ทางขวาไปให้ทั่ววันนี้ วันเดย์บ่ายสามวะเนี่ย ยังไม่ยังคุยกับคนได้กี่คนเองเนี่ย เอ้ยนั่งใครตัวดำๆสิบสองคนแล้วฮะ โอ้ Getting and Disment โอเค โอเค มารุเหรอ เหมือนเมื่อกี้เขาจะพูดถึงมารุด้วยนะ ผมเห็นแวบๆ เข้าบ้านได้เฉยเลย อ้าว นี่มันจูดี้ โอเค นี่ข้างล่างห้องใคร นี่ใครเนี่ย ใคร เป็นใครเนี่ย นั่งเล่นคอมอย่างเดียววันมันไม่ทำอะไรไงคนเรา <laughs> มันวันไม่ทำอะไรนะ เล่นแต่คอม อันนี้เจ้าของบ้านแน่เลย ลุงมันทำอะไรที่นี่เนี่ย ลุงไม่เข้าบ้าน เอ้ยนั่นใครอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว รู้จักได้ไหมเนี่ย อืม ทุบด้วย ทุบ ทุบ ข้างบนมีลุงกันแก่เสื้อเหลืองฮะ อ่า จูดี้เราเดินออกมาทำอะไรลูก ลุง ลีนัส แฟบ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 เกมนี้เป็นไรเดินแล้วแฟบแฟบไปด้วย แฟบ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  โอเคนะเหลือใครอีกที่เรายังไม่ได้รู้จัก เจอใครคุยให้หมดนะวันนี้ <coughs> เรากลับมาที่บ้านได้ไงเนี่ย ที่บ้านหรือเปล่า ในบ้านมันเก่าลง หรือคิดไปเอง โอ้โห เก็บยังเก็บไม้ไม่ได้เนี่ย เพราะว่าของเต็มอะ เนี่ยเอามาทำอะไรเนี่ย เอามาเลสซีดเนี่ย ห้าบาทสิบบาทก็เอา เอา เฮ้ยเมื่อกี้ผมผมทิ้งอะไรไปผิดปะ ถึงจะบอกทำฟาร์มวันนี้ก็เถอะ เดี๋ยววันนี้ก็เคลียร์ๆไปนิดนึงก่อนแล้วกัน อืม เอิบ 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 ตัดอะไรวะเนี่ย ฮึบ เอิบ เออ เคลียร์ เคลียร์หน้าบ้านก่อน มืดแล้ว นั่นกบ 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 เดี๋ยวเซ่ ยังรู้จัก รู้จัก รู้จักมาก่อน รู้จักคนไม่ครบเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยโอเคนีไปแล้ว เนี่ยของขวัญไปเรียบร้อยแล้ว เป็นไงล่ะ เก่งวะล่ะ คราฟของตอนนี้เราคราฟได้ไหม นี่กี่โมงแล้วเนี่ย เจ็ดโมงเช้าเหรอ ไม่ใช่แล้ว นี่มันมืด โอเคนี่ สองทุ่ม เสียงปิดประตูจากบ้านใคร บ้านหลังนู้นหลังนี้ หลังนี้ว่ะ โธ่ รู้สึกจะไม่ได้แล้ว จะทำความรู้จักคนอื่นเพิ่มไม่ได้แล้ว <laughs> เสียใจ เต้ยเสียใจ แล้วเต้ยขายดอกไม้หมดเลยเหรอ เต้ยไม่เก็บดอกไม้ไว้บ้างเหรอ อ๋อดอกไม้ตัวยังอยู่นี่หว่าใส่ตาลายเมื่อกี้ ผมนี่ก่อน ผมเคลียร์ก่อน วับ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  ถอยไป เอ๊บ ต้นเล็กๆก็ตัดออกนะไม่จำเป็น ยังไงเกมนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นได้ยินจากคนอื่นต้นไม้มันเกิดเองใช่ไหม ซีไม่จำเป็นต้องปลูกก็ได้ สามทุ่มแล้วจะสี่ทุ่มแล้ว แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวขอต้นนึงขอต้นนึง <laughs> เดินดูรอบเมืองทั้งวันเลยวันเนี้ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อืม อืมบุกบุก บุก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 นี่ก็กวาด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 ไปลิกิ ลิกิต้องจีบผู้หญิงเท่านั้น โทษนะ พอดี จิตใจไม่ค่อยได้อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ โอเคหมุนนี้สิบบาทเลยละสองอันเนี่ยนะ วันนี้ขายได้ห้าสิบบาทเป็นไงได้กำไร กำไรเหรอวะตอนแรกมีห้าร้อย ขายได้มาห้าสิบบาทเหมือนตัวเลขหายไปตัวนึง วันที่สอง Tuesday หรือเปล่าวะเออ วันนี้กดอะไรไม่ได้ในบ้าน ออกมามีจดหมายมา จากใครเอา วันนี้ร้านเปิดเหรอ General Store ร้านใคร อืมเป็นจดหมายใครเรียกครับคล้ายๆโฆษณาอะไรอย่างงี้ป่ะ Achievement เนี่ย ไปซื้อของอะไรอ่ะ เอามีอีกเหรอ Tip you show come down เมื่อถึงเวลา จากวิลลี่วิลลี่ใครเนี่ย ไปที่ทะเลตรง fishing เหรอ ไปทำไมวะนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ฮะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสักครู่นะ สักครู่ทุกคนไม่เดี๋ยวคนต้องการตัวเมืองนี้มาอะไรเนี่ย friendly ดียัง คือเรียกไปใช้งานอะไรพี่ค่า <laughs> อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บฟันให้โดนสิเซกิ โอเคฮะอันนี้ก็ตัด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 ไม้ไม้เอ้ยรู้สึกว่าตรงข้างล่างไม้ต้องการสามร้อยใช่ไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานี่ก่อน เราช่างไอ้สะพานนั้นไปก่อนเราทำฟาร์มก่อน ตอนนี้อะนะฟาร์มไปแถวไหนดีแถวนี้แถวนี้แถวนี้ นี่ อุ๊บ อุ๊บอุ๊บ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ด สอง สิบสาม เจออะไรอะเจอ สี่ สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นรูปทรงแปลกๆอืมสิบห้า ปุ๊บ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 ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยคิดทีหลัง ค่อยค่อยโละฟาร์มใหม่ อ้าว ตัดเกินเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรฮะตรงนี้ตรงนี้นี่ ทำฟาร์มทำฟาร์ม หนึ่งสองสาม สี่ ห้าทำไมเต้ปลูกไม่ตรงวะเนี่ยหก เดี๋ยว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  ผิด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  อืม เออ โอเคโอเค ปุ๊บปุ๊บ ปลูกปลูกปลูกปกติก็พอ ปลูกตามปกติก็พอ ปลูกซิ โอเคฮะรดน้ำสิ ดินทำไรรดน้ำ รดน้ำอย่างเดียว ฮึบ ฮึบ ฮึบรดไรรดไรซ้ำ รดน้ำรดน้ำ รดน้ำแต่ผมเห็นเหมือนเห็นมีวิธีคราฟอันนั้นปะที่มันเป็นรดน้ำออโต้อะ มันมีนะ แต่ผมไม่รู้จะหาทองจากไหนอะ ลงดันนี่หว่า แหมถ้าจะเล่นยากขนาดนี้ต้องเล็งด้วยเหรอเนี่ยแต่นึกว่า ตัวละครหาทางไหนก็จะลดตรงนั้นโอ้โหอยู่ที่เมาส์ โอเค อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็ขายไปแล้วกันหญ้าหญ้าหญ้าขายไปด้วยเอา ของ อืมครับได้แล้ว วาง วาง วางไว้ข้างบ้าน ปึ๊บ เก็บหินเก็บที่ทำไฟเอ้ยเก็บที่ทำไฟไว้ก่อนไม้ไว้กับตัว ดอกไม้ปึ๊บ น่ะ ไว้ติดไว้ฮะเผื่อให้เฮนรี่ เฮนรี่ชอบวันนี้รู้สึก มีเฮนรี่เลอามารุชอบดอกไม้อันเดียวกันหรือเปล่าว่าตามฤดูอะเฮ้ยนั่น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  วุบ ดอกไม้ที่เพนนีชอบไม่ได้ไม่รอดหรอกครับแต่ผมเงือบ ไอเอลลอตอะมัน <laughs> ลงวัดไปได้ไงวะเนี่ยลงให้มันดูดีขึ้นก็ไม่คิดว่าจะ อืมนะ เฮ้ยเฮ้ย กระโปรงชมพูเสื้อฟ้าหน้าอย่างนี้มีเธอคนเดียว เฮนรี่ อ่าเธอคือ farmer คนใหม่ เด็กผู้หญิงที่ farmer คนใหม่สินะ อ่า แนะนำตัวละ ฉันเฮนรี่ เฮ้ยเยอะเนี่ยคุยได้เยอะมากสามประโยค เฮ้ยไม่แน่เราอาจจะมีหวังกับคนคนนี้ นี่เธอเหรอเธอชอบใช่ไหมให้ไปทั่วเลยของขวัญเนี่ย ว้าวให้ฉันเหรอ ขอบคุณนะ เฮ้ป่ะ สักครู่นะฮะ เหมือนเราจะถูกเรียกไปไอ้ตรง fishing นี่ทะเลปะ อ้าว เจออะไรเนี่ย เจอช็อก เจอช็อกโกแลต ขายอย่างเดียวไม่รู้ทำอะไรฮะ ขายอย่างเดียว ขายไว้ก่อน เอาตังเอาตัง นี่ไง มาทะเล มีอะไรครับ ลุง ชื่ออะไรนะ เวลลี่เหรอ วิลลี่เหรอ นี่ เวลลี่ เวลลี่เหรอ อ่ะ เธอมาแล้ว ให้เป็นตกปลานี่ จำไม่ผิด เขาสอนเราเรื่องการจับปลา ยังไงซะ การจับปลาก็ต้องเป็น อืม คุณสมบัติของ farmer โอเค ตกปลาใช่ไหม เยี่ยม ได้เครื่องมือตกปลามา คุณได้เป็นโบเพร์ เพล เพล ฟิช ตกปลาให้ทุกที่เลยนะหนู สามารถซื้อของเกี่ยวกับ พวก fishing นะฮะ กับ กับ กับเบลลี่ได้นะฮะ โอเค ซื้อของจากเขาได้ ที่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับพวกของ fishing เท่านั้นนะ เพราะว่าของปกติเราก็ไปขาย เอาไปซื้อกับที่ พี แอร์นะฮะ โอ้โหกว่าจะจำชื่อนี้ได้ คิดตั้งนาน นี่ โอ้โห ตบเลย ตกเลย ตกปลาหรือตบปลานะ ตบเลยกันนะ ติดสิ ติด ติด ติดยากมาก หรือตรงนี้ไม่มีปลา น้ำมันตื้นมาก เอ้ยแต่ปลามันก็ว่ายมาได้ดี ตามบท <laughs> ตามบทต้อง ตามบทต้องมาได้ เอ้ย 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 อย่าไปไกล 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 อย่า อย่าปลา อย่าพึ่ง เออ วุ๊บ ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไรเนี่ย อื้อหือ เกือบเต็ม เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ มีดาวด้วยอ่ะ ขายดีกว่า ขายให้หมด ขายให้หมด เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ผมว่าเก็บปลาไว้ก่อน ผมไม่เคยเห็นปลาตัวนี้นะ <laughs> เล่น save save ที่แล้วก็ไม่เห็น เก็บไว้ก่อนดีกว่า โอฮิตอีกแล้ว อย่า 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 ใจเย็น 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 จะยากอะไรขนาดนั้น เอ้ย ป่าครับ ช่วยด้วย ผมไม่ได้เร็วขนาดนั้น เออ ได้อีกแล้ว ใช่หรือไม่ นี่ ทิ้งหญ้าเลย หญ้ามาทำไมเนี่ย โอเคงั้นเก็บอันนี้ไว้ อันนี้ขายให้เขามีดาว อ่ะ หรือว่ามี quest ให้เก็บปลาที่มีดาวสีเงิน ไม่เอานะ นี่อะไรเนี่ย เชลเหรอ เก็บไม่ได้ด้วยเหรอ กินได้ไหมเนี่ย จะเก็บช่องน้อยๆอะไรขนาดนั้น <coughs> เขาเราเฉพาะเจ้าของบ้านนะ <coughs> โอ้ย <coughs> คุกคุก <coughs> เฮ้ยวันนี้วันนี้เรายังไม่ได้คุยกับ นี่เลย จีบใครดีเนี้ย ผมนึกไม่ออกนะเนี่ย เสียงผมแหบแล้วเนี่ย มันเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกผมไม่มีกำลังใจอยู่โลกนี้แล้ว ไม่มีใครนะ <coughs> นี่บ้านใครนะ เพนนี เออว่าเรายังรู้จักคนไม่ไม่ครบทุกคน เอ้ยนี่เด็กกับเพนนี นี่ ไม่ฆ่าพี่เลยล่ะ ทำหน้าอย่างเงี้ย เฮ้ย แจ๊สทำไมแจ๊สหน้า <coughs> แล้วสักครู่อะรู้สึกเสลดลงคอ อืม เฮ้ย เสียงก็เริ่มไปแล้วเนี่ย ทีนี้อ่ะ จนวันนี้จะพา Vincent กับแจ๊ส อืม อืม ไม่เข้าใจ นะแปลไม่ออก เออ นี่ สักครู่นะฮะ ตอนนี้ว่าเราได้หนังสือมาไม่ใช่เหรอ หนังสือเราขายไปแล้วเหรอ ชิบหาย หรือเก็บไว้ในกล่องว่าลืม นี่ยังไม่มีอะไร โอเค Vincent Vincent จะทำหน้าตาอย่างนี้นะ อย่าเพิ่งเดินหนีกันหมดเลย เอ้ย คุณ เอ่อ เพนนีครับ ไอ้นี้หัวส้ม หัวส้ม หัวส้ม เอ้ย ไม่กิน ไม่กินดอกไม้ดิ ไม่กิน ดิกกี้ ดิกกี้ไม่กิน ขอบคุณมากนะ สุดยอดจริงๆ สุดยอดอีกแล้ว ไปตามเด็กไป ดูแลเด็กไป เป็นครูไม่ใช่เหรอ เอาไง ไอ้นี่มัน เจอกันอีกแล้วนะ Take it easy อืม เฮ้ย นั่นมัน คุย คุย คุยอย่างเดียว ยาวไปไหม ฮะ ไอ้หน้าสาวไอ้หน้าสวย เอาจะคุยได้อีกเหรอ อ่าแล้วกลับมาอีกอ่ะอืมกลับมาแน่ กลับมาเพิ่มหัวใจ ให้เทา เอาแฮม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  <gasps> ขอโทษครับ จะไม่คุยอีกแล้วครับ ทำอะไรทำอะไรเธอทำอะไร คุณมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ดูหมาเหรอ ขอโทษที่หน้าด้านเกิดมาครับ รู้สึกนึกถึงโซโล สวัสดีครับ มีใครฮะ What อะไร เธอต้องการอะไรเหรอ ไปให้พ้นเลย <laughs> ถอดคำพูดได้ไหมว่าเมืองนี้มีแต่คน friendly มีแต่คนต้องการตัวเรา เปลี่ยนใหม่ละ เจอสองคนละ มีไอ้หัวน้ำเงินเมื่อกี้แล้วก็ป้าแพม เฮ้ย นั่นใคร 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 นั่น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  อย่าเพิ่งสักครู่แม่สาวผมสั้นสีเข้ม แม่สาวผมสั้นสีเข้ม เอ้ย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 อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอืม มารู้นะฮะนี่ไง มูวี่ฉันมารู้ Dynamics issue อะไรวะเนี่ยคือศัพท์ยากมากอะ ถึงมันจะไม่ค่อยถึงมันจะไม่ยากที่สุดก็เถอะ อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ปกตินี่ใครมึงเล่นเล่นคอมอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ยทั้งวันเนี่ย ใครเนี่ยโตเนี่ยหัวม่วง นะ เอ๊ะ ใครเนี่ยพี่น้องไอ้หัวฟ้าหัวม่วง มันชื่ออะไรวะเตียนเตียนสักอย่างเนี่ยไอ้หัวม่วงอ่ะ ใช่ใช่ชื่อเดียวกับคนรับใช้ใน ใน ใน ในแบ็คบัตเลอร์อ่ะอ่ะ คนใช้แหมเรียกเรียกสะดับเลยเขาเขาเดี๋ยวบอกพ่อบ้านพี่พ่อบ้าน <laughs> ใช่พี่พ่อบ้าน ไอพี่แอร์ค่ะเดี๋ยว โอ้โห มันเปิดประตูหนีเลย ไม่รับลูกค้าหน่อยเหรอ ลูกค้าที่เขาจะเอาตังค์มาให้อ่ะ วันนี้ให้ของขวัญนะไอ้นี่ให้ของขวัญไปแล้วสองอันทำไมสองอันวะ นี่เก็บไว้ก่อนเผื่อใช้ในยามฉุกเฉิน โอเคเริ่มกลับบ้านแล้วตกปลาต่อดีไหมเนาะ โอเค ฟาร์มก็ปกตินะเพิ่งลบวันแรก จริงๆผมน่าจะเอาเวลาที่ ไปคุยกับทุกคนนั่นเนี่ย ไม่ใช่คุยกับทุกคนดิเอาเวลาคุยกับทุกคนมันทักขยายฟาร์มไว้ในวันเนี้ย มันเพิ่งวันที่สองเองขายปลานี้อันนี้เก็บไว้ อันนี้มันเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมีประโยชน์ในการลงดัน โอเค ปึ๊บ อีกแล้วอีกแล้วมาแนวเซอร์อีกแล้วลิกิ อึ๊บอึ๊บเอาให้โดนอึ๊บอึ๊บ งับ ตอนนี้ผมขอถอนหญ้าหมดเลยแล้วกันนะข้างล่างจะมีหญ้าอยู่ใช่ไหม เขาบอกเขาเหลือหญ้าอยู่นิดนึงอ่ะนี่นิดนึงอ้าว ก็ อืมเอาเข้าไป ไม่สนแล้วนะ เล่นตามใจชอบนะเซฟเนี้ย ใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำได้นะฮะถ้ามีคนดูถ้ามีคนแนะนำอยู่นะฮะ พอดีผมไม่รู้เรื่องเกมแนวนี้จริงๆ ที่อยากเล่นเพราะว่ามีระบบจีบสาวนี่แหละ <laughs> จริงๆนะเนี่ยยอมรับตัวยอมรับโดยตรงเลยเนี่ย เพราะมีจีบสาว ทำให้ข้าได้มาเจอกับ พวกเจ้าหญิงในดิสนีย์ <laughs> อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอเค ไอ energy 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 กิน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 อืม โอเคโอเค ถือว่าลืมตายอยู่ โอเคถือว่าเพิ่มเพิ่มเยอะอยู่นะ เราจะไม่เสี่ยงนะเมื่อกี้ จะไม่ยอมนอนอยู่ข้างนอกบ้านเด็ดขาด กล่อง เก็บปลา อันนี้ติดตัว อันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่รู้ไว้ทำอะไร ไม้เก็บไว้ก่อนหินเก็บไว้ก่อนหญ้าหญ้า หญ้า หญ้าต้องการอะไรนะ เดี๋ยว ผมว่าใช้อะถ้ามันมีให้เก็บอะของทุกอย่างในเกมถ้าเกิดมีให้เก็บมันต้องนี่นอนนะ มันต้องใช้ได้แน่นอน ตรงนี้เหลือไว้ทำไมอันนึงเนี่ย เดี๋ยวผมดูที่ค้าก่อน ใช้ไม้วุฒหนึ่งอันกับไอ้ทองหยิบสองอันได้อันนึงเหรอ เดี๋ยวคุ้นๆนะ อืมไม่ต้องไม่นี่แหละ ผมไม่ค่อยได้คราฟของด้วยสิ อืมสิบอันก่อน อึ๊บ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  แว็ก เปิดปิดไฟติดไฟ ติดไฟ เดี๋ยวฮะสิบอันนะสิบอัน ติดได้คุ้มติดได้คุ้ม ติดได้คุ้ม ติดได้คุ้มติดอะไรเนี่ยติด ติดได้คุ้มไม่ใช่ติดบล็อก อ้าว คุ้มเอาตรงนี้มืดอีกเอา เก็บแล้วด้วยโอเคเข้าก่อน ห้าทุ่มแล้วห้าทุ่มแล้วห้าทุ่มแล้วตรงนี้ เอ้ยตรงนี้ เดี๋ยว เตาเตาผิงสมัยก่อน มันมีสวิตช์เปิดปิดเหรอ ผมขออนุญาตเปิดนะ